จับปั๊บมันก็หันมาเลย
น้อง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 
มันไม่ได้ทำอะไร
และนี่คือคลิปย่อยของ OKWEGO กับ
มึงกับกูเคยถ่ายคลิปคู่ด้วยกันปะ
ไม่เคย นี่คือ first
ไม่เคยหรอ ซึ่งกูพามึงมาเดทอีกแล้วกับน้องดีม
เอ้ยน้องดีมา
นั่นเข้าใกล้เชียเดี๋ยวจะดูว่าจะใกล้ได้อีกนานไหมดีมแนะนำตัวหน่อยสิกล้องหนูก็ได้
สวัสดีครับ ชื่อดีมนะครับผม เป็นอาสาจับงูเนี่ยแหละครับ ทั่วไปไม่มีอะไรไม่ไม่มีเป็นใคร
อาสาจับงู
หนู
เขินนะ
งูดีๆลูกมัน
งอหมดแล้ว
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะดีม
เกิดมาแม่ก็ให้เล่นงูเลยครับจับจับ
เกิดมาแม่เล่นงูเหมือนกัน
ใช่
ตอนเด็กๆไปเล่นอะไรเล่นงู
เออ
ใช่เล่นงู
ตอนเด็กๆเล่นงูตัวเล็กหรืองูตัวใหญ่
เฮ้ย
เกิดมาเล่นตัวใหญ่เลย
เฮ้ยเกิดมากับงูตัวใหญ่
อุ้ย อนาคอนดา
การทำอาสาจับงูมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
อาสาเพิ่งมาพักหลังๆครับช่วงที่แบบสัตว์เลื้อยคลานมันเข้าบ้านคนเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็เริ่ม
อ่า
อ๋อ
แบบสร้างทีมขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบมีหลายจังหวัดไงไม่ใช่แบบแค่จังหวัดนี้จังหวัดเดียว
อ๋อ
อืม
อ๋อหมายถึงว่าเราคือหนึ่งในทีม
ใช่ใช่
อืม
อาสาจับงู
ครับผม
อ๋อก็คือ
แล้วงูตัวใหญ่ที่สุดที่เคยจับมา
หัวมันประมาณเท่าเนี้ย
งูเหลือมเหรอ
งูผมเอง หลอกหลอกเท่านี้เท่านี้จริงๆเท่านี้
อ่า
เออเออ
จริง
เออ
ทีนี้วันนี้เอางูมาด้วย
เอางูมาด้วยเนี่ยนี่มันอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
มึง คือคอนเทนต์เนี้ยบอลลูนมันคิดขึ้นมาเพราะว่า
เกลียดพวกเราอยากให้ให้โดนงูฉกไว้ให้ตายเลยพวกกระเทย
ใช่ ให้โดนงูรัดตายไปเลยคือมันแบบอยากให้เรามาฝึกถ้าวันหนึ่งเจองู
แบบงูเข้าบ้านอะไร
อ๋อ
เอ
เงี้ย
เข้าบ้านเอ่ยในรถเอ่ยอย่างเงี้ยเหรอ
อ เออ
ผมว่าโทรเรียกง่ายกว่าไม่ต้องจับเองอะ
งั้นเรากลับบ้านไหมนะแล้วเราเอาเบอร์น้องดีมไว้
ผมว่า โอเคได้น่าได้
เอ้ย
แล้วพี่ไม่ต้องจับเอง
แล้วไม่ไม่ใช่อะไรนะบ้านดีมาอยู่นี่ถึงบ้านพี่สองชั่วโมง
งูรัดแล้ว
ไปคือพี่หายไปแล้วคือเพลงกูอะใส่ชุดงูอยู่
ไม่รู้ว่าแบบพี่กินงูหรืองูกินพี่
เฮ้ยแล้วแต่
แต่พี่อะแต่พวกพี่สองคนกินงูอ๋อ
กินงูอยู่ ขอดูตัวแรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแล้วแล้วเราลองดูตัวบนก่อนตัวบนตัวบน
อ่าเอาตัวเล็กก่อนละกัน
คือว่าคอนเทนต์เนี้ยพี่ไม่รู้
ค่อยๆค่อยๆนะดียิมค่อยๆนะลูก
อันนี้ตัวเล็กก่อนตัวเล็กเชื่องอันนี้เลี้ยงแต่ออกจากไข่เลยตัวเนี้ย
อ๋อเหรอ
และเพื่อฉลองสี่ล้าน subscribe พัดจะจับงู
ใช่ สี่ล้าน sub อะไรของมึงล่ะสี่
สี่แสนสี่แสนพัดเนี่ยจะจับก่อน
มึงไง มึงก่อน
ไม่กูพูดสี่ล้านอ่ะมึงจับ
มึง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 
นี่นี่นี่
ห้ามแกล้งนะดีมมึง
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
แม่
แพ้จับก่อน
แพ้แตะก่อน
อ่ะแต่
งูอื่นละสู้จังเลยนะ
เออนี่งูเหมือนกันนะ
เออ
ดำๆเหมือนกัน
เหมือนจริงป่ะ
แล้ว
ไม่เชื่อหรอไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้เขาไม่เชื่อตัวเองอ่ะตัวเองโกหกเขามาเนี่ยแพ้
อ่ะเร็วแตะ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 อ่ะเป็นไงบ้าง
น้องเขาค่อนข้าง
อืม
สุขภาพดีอ๋อโอ้ยแต่ผิวมันมันเงานะ
เหมือนไส้เดือน เหมือนไส้เดือนเหมือนไหม
ไม่เหมือน มันเป็นงูนี่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแต่อันนี้เป็นความเป็นกระดูกเฮ้ย
ไม่พี่ต้องลองจับ
เฮ้ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จับแบบนี้เนี่ยจับแล้วก็กำเข้าไป
เอา
กำได้เลยหัวหัวมันอยู่กับผมแล้วพี่ก็ลูดลงไปได้เลยเหมือนที่พี่ชอบทำอะไรเงี้ย
หัวแต่หัวมันเข้าเสื้อน้องแล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่
เอาเหรอ
มีคนทำให้
อ๋อ
รู้สึกยังไงก่อน
นุ่มนิ่ม
เออ
อ๋อ
ไหนขอลองบ้าง
อ่ะรับรับต่อรับต่อ
มึงปล่อยสิมึงวางลงสิ
รับต่อ
ไม่เอามึงวาง อานน
เชื่องแล้วเชื่องแล้วเนี่ยพี่เอาไปเลี้ยงได้เลยผมไม่เลี้ยง
ท์ หุยอานนท์ นี่น้องหันหัวมากูบอกว่าอย่าแกล้งกูไอ้สัตว์อุ้ยมันแลบลิ้นนี่
น้อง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 
มันแลบลิ้นแบบเพื่อแบบรับกลิ่นไง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะ ทำไมน้องไปไวอ่ะโอ้
ถ้าพี่จับแล้วคล้องคอเลยมันนิ่งเลย
ของคอพัด
หรอ
ใช่แล้วมันจะ
อันนี้นี่คือถ้าหัวมันมามันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดครับไม่กัดใจเย็นมันแบบมันเป็นแบบงู
เหมือน
โอเค
เหมือนชอบรัดเพื่อแบบกลัวตกอะไรเงี้ยมันคิดว่ามันอยู่บนกิ่งไม้อะไรคิดว่าเราเป็น
อ่า
ไหนของคอซิ
กิ่งไม้
อันนี้เหมือนมันพยายามจะรัดเราใช่ปะ
ใช่ใช่มันกลัวตกมันกลัวตกถ้าแบบพี่โดนมัดเข้านี่มันจะสมจริง
อืม
กัดกันหรอ
ใช่
งูอันนี้มันกัดไหม
กัด
เอาอีบ้า
หยอกเล่นไม่กัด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 
กัดไหมเอาแล้วงูเหลือมงูหลามเนี่ยวิธีการจู่โจมมันคือการรัดเหยื่อถูกปะ
ใช่กัดแล้วก็รัด
แล้วทำไมอันนี้อย่างนี้มันถึงไม่กัด
เพราะมันชินแล้วครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติเราจะเลาะอ่ะ
มันชินกับคนแล้ว พี่ก็ แกะหางมันออกไป
โอเคเข้าใจ อ่ะไม่ยากนี่
อุ้ยแต่มันไม่ใช่แต่มันไปเร็วดีไหม
ใช่
ไม่ยากอนนท์ลองซีอนนท์ลองพันแบบเมื่อกี้ฝึกฝึกเอาแกะแล้วฝึก
ต้องบอกน้องเขาไหม
นิ่งมันนิ่งมากนะ
ต้องบอกด้วยเราต้องบอกเขาด้วยว่าจะจับแล้วนะ
จะจับแล้วนะ หยุด
น่ะ อุ้ยพี่สั่งให้มันหยุดได้อ่ะ
งูหยุด
ยิ่งกว่าสีตางอีกนะเนี่ยมัน
มีได้เลยปะ
ใช่จับได้เลย
อ่ะยกขึ้น
อันนี้ในกรณีที่เป็นงูเลี้ยงนะครับ
เออเพราะว่างูจริงมันไม่ได้อย่างนี้เนาะ
ถ้างูจริงก็คือจับปั๊บมันก็หันมาเลยจับปั๊บมันก็หันมาเลย
แล้วถ้าเรากระชากหางมันอย่างนี้ได้ปะ
ได้ครับพี่ลองดูผมก็ทำบ่อย ที่แบบงูมันมันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมันหวงหางอ่ะอยากจะจับหางมันก็
ดุ้ง เอออ๋อเหรอ อ่านางมีความแบบเรียกได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เนาะ
เนี่ย ไม่ได้ มันไม่มีหูครับงู
อ้าวแล้วมันได้ยิน
มันจะมันจะดมมากกว่า
มันไม่ได้ มันสัมผัสอุ้ยอุ้ยมันชูคอมึงแท้แด้
แสดงว่ามันชอบพี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะดีมอันนี้คืออาการอะไรอะดีม
อันนี้คือมันแบบเหมือนได้กลิ่นอะไรข้างบน
หรอ
ฉันฉีดน้ำหอมอะไรไหม
สงสัยพี่กินอะไรมาหรือเปล่า
มึง มึงหล่อนชูคอใส่นางไงนางก็เลยรู้สึกว่ากล้าชูคอใส่ฉันหรออ่ามาขอดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าอ่าอันนี้ชื่อ
อันนี้ไม่มีชื่อครับ
อันนี้ไม่มีอุ้ยหนังสวยมากเลยอ่ะโอเคอานนท์พาดคอ
พี่ลองตั้ง
ฮะฮะ ถือกล้องแล้วเอาใหญ่เลยนะ
ที่มันแบบเลื้อยเร็วอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ออกมาเล่นนะมันแบบแต่ถ้าแบบเราจับมันได้แล้วเขาก็เชื่องมือ
อ่า
แต่ถ้าสมมติมันอยู่ในกล่องอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเอื้อมมือเข้าไปเลยก็โดนแน่ๆโดนขี้
โดนกัดเหรอ
เยอะไม่ได้ล้างนะ
ตลกใหญ่แล้วนะ หน้าที่ตลกก็เป็นของพวกกู
มาขอลอง
จับได้เลย
เก่งมากเพื่อนไปเลยแล้วให้กำลัง
ชอบแล้วว่า
เออ
ใจ
เนี่ยดูสิถ้าเวลาที่
หนังมันสวยมากเลยเวลามันโดนไฟอ่ะ
โดนแดดอะไรมันจะเลื่อมๆนะ
ตัวนี้คือลอกอุ้ยอนนท์คนละแบบตัวนั้นน่ะมันยังจับติดกระดูกแต่อันเนี้ยมันมีเนื้อ
มีลอก เวลาเราจะจับงูเนี่ยถ้าแบบ
ห้าไหม
เขาเร็วจริงว่า
ถ้า
ถ้าแบบ
ขอลองแบบคล้องคอได้ไหม
พาดคอ
อะไรผมเอาผ้าให้
เออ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 
โอเค
พี่อย่าพี่อย่าไปเป่ามันนะ
โอ้โห
อือหือ
เพราะว่ามันจะจับความร้อนมันปุ๊บเลย
โอ้โห
อือหือ
พี่ก็ใจเย็นๆ
เออเออ
ใจเย็นไปครับ
นึกถึงนะโอ้ยอุ้ย
เนี่ย
อุ้ย
มันรักแล้วเอ้ยพี่ทำถูกเนี่ยถ้าเวลางูจะรัดคอพี่ต้องเอามือกันคอแล้วมันปาดขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะ
พี่ไม่กล้าหายใจอะดี
เอาพี่หายใจด้วยเดี๋ยวพี่ พี่ไม่ได้ตายเพราะงูรัดนะตอนนี้
ก็ดีบอกว่าอย่าเอาลมออกมา มึง
อ้อนวอนฉันเหรอ
มันอีกความรู้สึกหนึ่งเหมือนกันนะ ทำอะไรอ่ะ
เกิดปีมะเส็ง บอกทำไมวะ
เอายังเอายัง
จะมามาเลยอย่าบอกเดี๋ยวตกใจ
โอ้ยโอ้ยโดน
อย่าดุ้งอย่าดุ้งอานนท์ตอนนี้อย่าเพิ่งลืมตานะมันอยู่หน้ามึง
เนี่ยถ้างูรัดคอพี่ต้องทำไงผมบอกไปแล้วเนี่ย
ปล่อยให้มันงัดไป
เอางั้นผมปล่อย
งูสับอุ้ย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 
ทำไมทำไม มันไม่ได้ทำอะไร
นี่พี่เอาเอาปาดออกปาดออกดิเอาปาดออก
เอา ไม่ได้
เอาแขนแข็งเลย
สอดดิเอาแขนสอด
เอาแขนสอดไปแล้ว
เขาทำอะไรเธอ
ไม่รู้ว่ามันยังไง
ไหนริวลองหน่อยอันนี้เป็นอาสากู้ภัยเหมือนกันนะ
ได้เดี๋ยวไป
เอา
เออริวเคยจับไหม
เคยครับ
เคยจับแบบตอนไปกู้ภัยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่าเฮ้ย
จับงับเข้าผม
อ่า
เพราะเนี่ยผมโดนงูรัดแล้วพี่
ได้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วไม่ได้เลยลูก
ไม่เอาแล้ว
ไม่เคยจับงูเลี้ยงอ่ะ
อ่ามาตัวที่สาม
เอาเป็นงูหลามทอง
งูหลามทองงูหลามมีลักษณะนิสัยเป็นยังไง
ชอบช้อปปิ้ง
ไม่ดุเท่างูเหลือม
หรอ
ใช่เขาจะไม่ดุ
ช้ากว่า ไหม
ไม่ช้ากว่า
ไม่ช้ากว่า
น่าจะพอๆกันแต่ว่าไม่ดุเท่า
อ่า อ่า
จะแบบจะเรียกว่าอะไรเชื่องก็ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ดุเท่างูเหลือม
เออ ตัวนี้กี่ปีละสีเหลืองอะ
สีเหลืองสามนะครับ
เชื่องแล้วเหมือนกัน
เชื่องแล้ว
แต่
โอเค
อันนี้
นอนนิ่งเลย
สีเหลืองเชื่องที่สุดแล้วในบ้าน
อืมอ่ะ
อ่ะให้พี่จับเองเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้ามันมีต้องสามตัวไอ้ดีม
ไม่ได้
นี่เอ้า
ไอ้ดีม <laughs> มาแล้วดุไหม
ไม่ดุครับอันนี้
ชื่ออะไร
ชื่อว่าใบชา
ใบชามาลูกมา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 
ตามจริงมันใหญ่กว่านี้อีกนะ
อ้าวแล้วไม่เป็นไรอะไดเอทเหรอ
ใช่
วันหนึ่งเขาไม่ต้องกินข้าวก็ได้ปะหรือว่าเขาก็ต้องกินทุกวัน
กินอาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งครับ
อ๋อเหรอเยอะปะอย่างอย่างตัวนี้ต้องกินเท่าไหร่
ก็ไก่ไอ้น่องติดสะโพกอะสองน่อง
อ๋ออยู่ได้อาทิตย์หนึ่งอยู่ได้สามวัน
บางทีก็ ซี่โครงใช่
อ่ะพัก
ตัวนี้ไม่ดุ
ไม่ดุไม่ดุตัวนี้จับได้เลยใช่
งูหลาม เรียกว่าหลามอะไร
หลามทองครับ
หลามทอง
เขาเรียกกันแบบในวงการก็อาบิโน
อ่าโอเคโอเค
งูหลามมันจะแบบไม่ได้ยาวเท่างูเหลือมเพราะว่ามันจะแบบอ้วนๆป้อมๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่งูเหลือมจะแบบเรียวยาว
โอเค
เอออุ้ย
น่าพี่ชอบแล้ว
พี่อะเคยจับแต่ว่าไม่เคยจับตัวใหญ่ขนาดนี้ไงงูเขียวก็จับ
อันนี้ถือยังถือว่าเล็กนะครับ
หรอ
ใช่ถ้าใหญ่ก็คือ
อ่ะอานนท์มาคู่กัน
ต้อง
เร็ว
เบิ่มไปเลย
มาเร็ว
มึงเหมือนเหมือนเหมือนภาพตอนไปเที่ยวหมู่บ้านงูอ่ะ
งานแต่งไงไอ้นี่มาเร็วมา
อ่ะผมถือกล้องให้
อ่ะถือกล้องลองถือกล้องลองถือกล้อง
เออ น้องอ่ะ อ่ะอานนท์ยังไม่ต้อง
ใช่ใช่
กูรู้สึกว่าการที่มีมึงอยู่อ่ะไม่ปลอดภัยสำหรับกูเลย
อุ้ยเหมือนใส่สะพายนางงาม เหมือนใส่สะพายนางงาม
มึง กูได้ยินเสียงเกล็ดกรอบแกรกกรอบแกรกกระดูกลูก
อันนี้เสียงกระดูก
เออใช่ไหม
กระดูกพี่ที่มันแตก
อ๋อเอาชิบหายกระดูกกูลั่นไปแล้ว แล้วกูงงมากให้แขกรับเชิญถือกล้อง เอออุ้ยอุ้ยน้องเข้าตูด
ถ้ามันมันรู้ไง
มึง น้องเข้าตูดมึง น้องเข้ามาที่ตูดเมื่อกี้น้องเข้ามาในร่องกางเกงใน
อุ้ย
อ่ะ
มันพยายามจะมุดหารูไงไอ้ตัวเนี้ย
เออเออเออดูดิดูเขาดิ
เออว่ะ
ถ้าพี่อยากให้มันคลายออกพี่ก็สะกิดหามันค่อยๆเคลียร์เคลียร์ไป
อ๋อ
อ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่เป็นไรพี่หมุนเอา
เอาผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์
มึงเมื่อกี้ดีเขี้ย
อย่าไปทับน้อง
เอาถึงว่าตูดงู
พลาดเลยแล้ว
มึงเข้าใจคำว่าตัวอ่อนปะ ตัวกูอ่ะ
นอนก็ได้มึงนอนคว่ำ เออมึงนอนคว่ำลงไปเออ
โอ้ยพ่อกูต้องภูมิใจแน่เลยอ่ะ อ๋อ
อ่าหลังตรงลูกหลังตรงหลังตรงหลังมึงอะ
อ๋อ หลังใคร
ตรงสิเออตรงตรงเออวิธีการของกูเมื่อกี้คือกูหลับตาให้มันไม่เห็นไปเลย น่ารู้สึกอะไรปะ
หนักคอ
โอ้ยนี่โดนผีอำปะ อะไร
เออตรงเนี้ย
อะไร
อันนี้เข่าพี่อันนี้
ไม่รู้
นี่อันนี้เหรอนางรัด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 มึงไว้แล้ว
เข่า
มือมึงเปล่า
อันนี้คือแบบมันพยายามจะหาทางกินไง
ไม่ใช่เนี่ยนี่อะไร อะไร อะไร ค่อยๆ
มือสอดเข้าไปเอามือสอดเข้าไป
เออเออเอามือสอดเข้าไปตรงกลางอย่างงี้เอออย่างงี้วิธีการถ้ามันรัด
มือสอดเข้าไป
อย่างเงี้ยเหรอ
คอเออแล้วแหวกออก
ใช่แล้วพี่พนมมือพนมมือไป
พนมมือ
แล้วขอ
อ่ะขอร้องมือ
ไอดีมไอ
เอามันกลับไปเอามันกลับไป
เออเอาเอากลับไปกองเลย
อ่ะ
เออเออเอามันกลับไป
อ่ะ
เนี่ยพี่ล็อกมันไว้ฝั่งนั้น
เอาออกจากตัวกูเอา
เนี่ยเอาเอาเอาแขนเข้ามาเร็วเอาแขนเข้ามาในนี้เออน่ารักเนี่ย
พี่เราต้องลืมตาเวลาเจออะไรเราต้องลืมตามองว่ามันทำอะไรอยู่
เออ เออฮัลโหล
อุณหภูมิที่คอเรามันอุ่นไงแล้วงูมันจับความร้อน
ร้อนใช่ไหมเออ
ไหนลองดูดี
มันจะมับ
โอ้ย
เนี่ยมันแสดงว่ามันเชื่อง
เออเห็นไหมรักกัน
ลูบหัวมันได้เลยตอนเนี้ย
โกหก
จริง
จริง
ลองดูเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะฮะจะละเอากล่อมกล่อมกล่อมอ่า
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นไปพี่เขา
เออโอเค ได้ เรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าดีอืมได้แล้วก็เปิดอันนี้เปิดอันนี้ให้เลื้อยไปด้วยเออโอเคอ่ะตัวนี้เดี๋ยวพี่เอาไปให้มา
ดีมดีม เอาออก เอาออก
โอเค
โอเค
อุ้ยไม่เอาอย่าแก
เดี๋ยวตัวนี้พี่เอาไปให้
อุ้ยถ้าเราขยับแรงพี่เรามันรัดแน่นขึ้น
อย่าขยับแรงนะอานนท์อ่ะลองลอง
พาขอโทษไม่ทำแล้ว
นี่อยู่ด้วยกัน
งูเนี่ยเวลาแบบแล้วถ้าเราเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยถ้าเรายิ่งดิ้นมันจะคิดว่าเรายังไม่ตาย
อ่า
มันจะยิ่งรัดเร็วขึ้น
อุ้ย ดีเอ็ม
เนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยสนุกพอแล้วมั้ง อุ้ยหัวอะไรอะนะผ่านนะ
ดีมองกล้องหน่อยพี่จะถ่ายทำแนวไว้
ผ่านนะ โอ้ย
เป็นอะไรอานนท์
เกินไปไหม ตอนนี้วะ
บรรยากาศการถ่ายทำแนว
โอ้ย เออแต่ว่า
โอเคโอเคเอาออกให้ตัวหนึ่งเอาออกให้ตัวหนึ่งมึงเหงื่อเหงื่อ
อุ้ยเหงื่อหรือเยี่ยวงู
ทำอะไรก็เอาอ่ะลุกลุกอ่ะ
ต้องค่อยๆลุกแล้วเย็นลุกลุกเร็วมันมับเข้าพี่
เออเออเออ เออ อ่ะเร็วมีอะไรจะพูดกับดีมบ้างวันนี้เร็ว เออ เนี่ยเสร็จแล้ววันนี้ให้มาฝึกไว้อานนท์บอลลูนนางก็หวังดีเว้ย
เดี๋ยวก่อนอีบอลลูนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ซึ่งอีครีเอทีฟที่คิดเนี่ยไม่มาด้วยนะเร็วมีอะไรจะบอกน้องดีมหน่อยวันนี้
ดูแลงูดีๆนะ
ทีนี้สมมติว่าเขาต้องการแบบว่าอาสาสมมติว่าเขาเจองูอะไรอย่างเงี้ยคนที่ดูอยู่ให้ติดต่อไปยังไงอะไรได้บ้าง
โทรไปเบอร์หนึ่งเก้าเก้าได้เลยครับจะเป็นแบบ
อ๋อ
หน่วยดับเพลิงเขาจะจับงูเป็นใช่ใช่
อ๋อเหมือน contact กันใช่ไหมโอเค
ครับ
อ่ะแล้วถ้าเขาอยากให้ดีมไปจับให้ล่ะตอบ
ติดต่อมาได้เลยครับ
โอ้ย
ไอจีอะไรอ่ะ
ชื่อว่า Dreammy D R E A M M Y Y แล้วก็ underscore
แล้วก็ underscore เยอะๆเดี๋ยวจะไปขึ้นให้เดี๋ยวจะแท็กให้ด้วยใต้คลิปเนาะก็ถ้าจะให้ดีมไปจับงูให้จับอย่างเดียวไม่อม
ใช่ครับ ไม่อม อมไม่ได้งูป่ามันดุมันกัดปากครับ
อ่า อ๋อ ไม่งูเมืองมีงูเมืองงูทองหล่ออย่างเงี้ยนึกออกปะงูทองหล่องูเอกมัยอย่างเงี้ยเรียกได้ไหม
อ๋อมีงูเมืองด้วย <laughs> ได้
เอาจริงๆเลยวันนี้คือตอนแรกกลัวเว้ยแต่ว่ารู้ว่าตัวเองอ่ะอยากจับงูแล้วก็จะได้รู้ว่าอ่าโอเคเมื่อถ้าเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆอ่ะไม่ขยงที่จะจับมันนะนึกออกปะเพราะว่าเออ
ใช่ ต้องมีสติก่อนเราต้องมีสติ
อย่างน้อยถ้าไม่กลัวที่จะจับมันอ่ะก็อาจจะยังพอต่อสู้ได้บ้างอ่าโอเคขอบคุณจริงๆแล้ววันนี้ขอบคุณดีมากเลยขอบคุณนะ
ใช่ไหม ไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะ
ครับผม
บ๊ายบายนะดีมขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็ไปตามดีมได้ที่ ไอ จี นะจ๊ะ
ครับผม
บ๊ายบายวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ